ใช่ป่าวะ
อืม
ใช่ปะ ไม่ใช่
เออเพราะวันที่เก้าคนนี้ไง
เอ้า
คนเขามาเที่ยวกัน
ไปไหน ฮะ
เขาเปิดงานนะ
อะไรนะ
ไม่พูดถึงวันที่เก้าเขาเปิดให้คนมาไหว้ ไหว้ราชินี
อ๋อ
จะถึงนี้ ไปไหนกันล่ะเธอ
มาหาป้าตรงนี้ไปไหนไม่รู้
หาเลยนะ
ป้า
ป้า
อืม
อ่ะ
ป้าคนไหนวะ
ป้าที่ชอบอยู่ตรงเนี้ย
ป้าแก่ๆใช่ไหม
ไหน
คนแก่ๆตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแกจะมาตอนเช้าไม่ได้มากลางคืน
อ๋อแกมาตอนเช้าเหรอ
เออคนแก่ๆที่มีอายุนะ
ใช่ใช่
มาตอนเช้า
งานดีไงผมเลยพาเพื่อนกันมาผมเพื่อนผม
ประมาณสี่โมง
อืม
อะไรนะ
ประมาณสี่ห้าโมงเช้าอ่ะแกจะอยู่แกจะมาอยู่ตรงเนี่ยซอยเนี่ย ซอยศาลพ่อพุทธเนี่ย
อ๋อ
เช้า
รู้แล้วว่าถึงไปถึงแม่คนนั้นคนแก่ๆเนี่ย
ใช่งานดีด้วยนะแน่นแน่นแน่นงานดีด้วย
แกจะมากลางวัน แกไม่มากลางคืนแกมากลางวัน
อืม
อะไรนะ
แกมากลางวันแกไม่มากลางคืน
จบแล้ว ผมว่า โอ้โหวันนี้ผมเตรียมเลย
ติดใจแกดิคนไหนติดใจเหรอ
ใช่
ใช่โอ้โหกะ
หรือมึงจะเอาคนนี้
โอ้กะเบิร์
ไม่คนนี้ติดใจเหรอ
ฮะ
หรือมึงจะเอาคนนี้
ไปปะ
ปุยปุย
เท่าไหร่
ไม่ใช่สามร้อย
ฮะ
ปุย
สองร้อยก็ได้ปะประเดิม
ฮะ
ว่าเราเพิ่งออกจะได้ตังค์ซื้ออาหารให้แมว
ลงลงลิ้นได้ไหม
เดี๋ยวจอดขยับรถตรงนี้ก่อน
มกทุกอย่างนะ
เฮ้ย
ลงไม่หมายถึงว่าผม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 ลงลิ้นไง
มุกเลยเหรอ
เอาทำดีกว่ากันแล้วกัน
อุ้ยผม
อุ้ย
ผม burn ด้วยนะ
ถ้าห้องไม่เล่นถ้าห้องแค่
ไอ้เชี่ยรถรถเดี๋ยวขยับรถก่อนพี่ คุยกับป้าก่อน
ได้ตังค์ซื้ออาหารให้แมว
อะไรนะ
จะได้ตังค์ซื้ออาหารเลี้ยงแมวตอนเช้า เอาแมวมา
เอาเปล่าเหมียว
หืม
สองร้อย
สรุปแล้วเฮ้ยรถเขาจะเข้าปะ
อุ้ยผม
ค่าห้องก็จริง
เท่าไหร่ฮะ
ค่าตัวสองร้อย
burn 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 ได้ไหม ไม่หมายถึงว่าผม
แบบไหน
burn อะ
ก็ทำให้ทุกอย่าง
โอ้ยลิ้นผมรัวนะผมบอกไปก่อน
ไม่ต้องกลัวหรอกเข้าไปถึงแล้ว
ไม่หมายถึงว่าลิ้นผมมันสุดสุดเลยแต่ว่า
ไม่ใช่มึงจะ burn เหรอ
burn นี่พี่มาแล้วก็ต้อง burn
มีเบนซ์ใช่ไหม
ฮะ
เบนซ์หมายถึง
ผ่าเบนซ์เปล่า
อุ้ย
เราก็รับ
อุ้ยผม
ปกติรับเท่าไหร่
เบนซ์ใหญ่ขนาดไหนเรายังรับเลย
ผมเริ่มเลยลูกนิมิตได้อะ
ไม่ต้องกลัวเราของเขา
ลูกนิมิตเลยเหรอ
เราเคยเจอขนาดเนี้ย
อุ้ย
ของจริงพูดตรงๆ
อ่า
โอ้
เออใหญ่กว่าของเธอแล้วกัน
ปกติป้ารับเท่าไหร่
ก็ถ้ามีเบนซ์เขาจะให้สามร้อย
อ่ะให้ป้า
อืม
สามร้อยนะป้า
แล้วมึงจะ burn ป่ะ burn หรือ ไง
burn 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 ได้ไหมป้าบอกให้ burn ได้ burn ได้ไหมป้า
ได้
ผมชอบเลยแบบ ลิ้นผมรวม
เธอรับรองอ่ะทำให้ทุกอย่างกัน
อุ้ย
อุ้ย
ทำให้ทุกอย่างด้วย
ฉันบริการลูกค้าเต็มที่ขอให้ลูกค้าประเดิมเขาเพิ่งออกมา
มีความสุขใช่ไหมอุ้ยนี่ผม
มีความสุขกว่าดิ
หืม
ผมพูดวันนั้นผมผม burn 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 ลอยเลยพี่
ใช่เหรอ
เออจริงพี่
แล้วยกทรงยกซดอะไรปะ
ยกเนี่ยผมพลาดผมพลาดเข้าบ่านี่เลย
ยกหมด ได้ อืม
ผมพลาดเข้าบ่านี่ผมยิงอะ
ได้ไม่มีปัญหา
ลิ้นผมไม่ค่อยรัวเท่าไหร่แต่ว่าแต่หน้าหน้างานหน้างาน
แล้วปกตินี่ มึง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 ใส่ถุงยางหรือว่าไม่ใส่
อุ้ยปกติปกติไม่ใส่พี่
ปล่อยในเลยเหรอ
ใช่พี่
อุ้ยไม่ได้ดิเนาะใช่
ทำไมต้องแตกในเธอ
ผมมันมันใส่ถุงมันไม่ฟินนะถุงมันไม่มีมันไซส์ใหญ่ผมฝังลูกนิมิตมาด้วย
อืม
อ๋อไม่ได้
ไม่เคยพูดจับ
ไม่ได้ ฮะ
เธอไม่เป็นโรคเป็นอะไรใช่ไหม
อะไรนะ
เธอไม่เป็นโรคเป็นอะไรใช่ไหม
ผมผมผมไม่เป็น
อ๋อมึงจะเอาสดเลยเหรอ
โอ้สดดิพี่มันไม่ไม่มีถุง
ให้ป้าเอาเด้อไอ้เหี้ยสงสารป้าเขาให้ป้าไว้กินข้าว
ประเดิมก็แล้วกัน
อันนี้เท่าไหร่สามร้อยใช่ป่ะ
สามร้อยค่าห้องสี่สิบบาท
เออ ไป ไปดิมึงก็ไปกับป้าดิ
ที่ไหนปะ
ไปไหนโรงแรมไหน
นี่ไงซอยนี่ไง
ป้าเดินไปดิ
ตอนนี้
มึงก็เดินไปกับป้าดิไป เอาจริงไงเมียว ไปโรงแรมหมดไปโรงแรมให้แก ป้าไปแล้วเอาไปกินข้าวปั่นเล่นปั่นเล่นเอาไปให้ไปกินข้าว เออไป ป้าเอาจริงนะเนี่ย
เอาจริงดิปะ
มึงทำลูก
ลูกนิมิต ลูกนิมิตก็เอาป้าเขา
อย่าดราม่าผมนะผมบอกก่อนนะผมมาถ่ายเล่นสนุกสนานนะผมให้ป้าเขาไปนะ
ฮะ
กูโดนไปสามร้อยแล้ว เอ็ม เอ็ม ไปเฮ้ยแล้วโอ้โหแล้วป้าไปโรงแรมจริงนะเนี่ย
โอ้ยแล้วป้าบอกลูกนิมิตไหวด้วย
ไปดีกว่า แล้วเขาบอกว่าไม่ใส่ถุงยางได้ด้วยเหรอ
เออ